มา เดี๋ยวไปลองเหยื่อที่ทำเองนะครับ ก็เลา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  ผ่าท้องนะครับ วางลวดนะ ถ่วงท้ายตะกั่วนิดๆ นี่ก็ถ่วงนะครับ กันสวะก็นะครับ ประมาณนี้แหละ <laughs> ลองดูนะครับ นี่ก็หัดทำ แล้วก็พอดีได้สั่งถุงมือไปนะครับ นะ ก็โอเคนะครับ หนึบหนึบเลยเนี่ย ก็จะผ่ามา 3 นิ้วแบบนี้นะ จะส่งมาจากต่างประเทศนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับ แต่แน่นอนราคาประหยัด <laughs> โอเค ผมว่าก็โอเคนะครับ สำหรับผมมีหลายสีนะ ไปเลือกเอา จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน ไป มีอะไรไม่รู้ ต้นไม้ ต้นไม้ ใจเย็น มองมาไม่ติดนะ นี่ มีกัด มีกัด เห็นไหม มีกัดนะครับ มีกัดนะ เห็นไหม น่าจะเห็นนะครับ มันอยู่มุมนั้นนะ อยู่มุมนั้นนะ อยู่มุมนั้นนะ ปั๊บ ค่อยๆ ลาก ปั๊บ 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 กัดนะ ตะกี้มีกัดนะ ปฏิกิริยานะครับ จะอยู่แถวมุมมันนะครับ แต่กัดไม่โดนนะ นั่นๆ นะ ปฏิกิริยา โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้โห แม่ ช่อนบินกันเลยทีเดียวเชียว แม่สวะแตกแล้ว แต่น่าจะไม่เต็มเงี้ยงนะครับ เห็นไหม เป็นไง บอกแล้วกบ ทำเองก็ได้เรื่องนะ ไม่รู้มันจะอันนี้หรือเปล่านะ สายน่าจะไม่ตึงด้วยนะครับ แต่เบรกไม่ไหลนะ ขออีกทีนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเอาหรือเปล่านะ แม่